สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกคนที่เขามารับชมครับ บอกกับผมครับเสกนำโชคครับ มามื้อนี้ครับ ปล่อย แนวทางเป็น แนวทางแรกของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2023 ครับ คลิปนี้เป็นของ เซียนไชยานะครับ เพิ่นถูก09เต็มๆแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นเองเพิ่นได้ลอตเตอรี่หลายนะครับแต่ว่า อย่างอื่นเพิ่นบอกว่ามันได้หน่อย เพิ่นก็เลยบ่เอาครับ ถ้าผู้ใด ที่ซื้อก็น่าจะรู้นะครับว่า09เนี่ย เขาอั้นนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ซื้อเพิ่นเอาแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ เพิ่นก็เลยสิ ผมก็ขอเพิ่นปล่อยของเพิ่นนะครับเป็นงวดแรกครับ แล้วก็เพิ่นได้ให้ผมมาแล้วผมก็เลยสิเอามา บอกพี่บอกน้องเป็นแนวทางครับ ก่อนอื่นครับฝากผู้ใดที่เขามารับชมครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจทางช่องครับช่องจะได้มีคน เบิ่งมีคนติดตามหลายๆ เหมือนกับช่องอื่นของเขาครับ แล้วก็ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมี ที่อยากจะถามท่านผู้ชมจักหน่อยครับเพราะว่าผมก็ บ่รู้คือกันครับว่า มันจะเฮ็ดได้บ่นะ มา คลิปนี้ครับของเซียนไชยา หลังจากที่เขา09แบบตรงๆครับ เพิ่นก็ว่าปล่อยก็ปล่อยเพิ่นว่านะผมก็ว่า ของเพิ่นก็น่าจะแม่นอยู่ครับที่เห็นเพิ่น บอกมาเนี่ย ก็ถือว่า เอามาให้พี่ให้น้องเป็นแนวทางครับ จะเข้าบ่เข้าก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึงครับว่า หวยของเพิ่นที่ปล่อยเป็นงวดแรกเนี่ย มันจะเป็นจังไดครับ มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายมาเบิ่งเลย เนี่ยครับ2ตัว2หาง หลังจากงวดที่แล้วเพิ่นเข้า09นะครับ เพิ่นก็ให้มา นี่นะครับให้มาแค่นี้ครับ2ตัว2หาง ปล่อยเป็นงวดแรกของเพิ่นครับที่ผมเอาของเพิ่นมาปล่อยครับ เอามาให้พี่ให้น้องเป็นแนวทางครับ จะเข้าบ่เข้าก็ ให้พี่น้องลองเบิ่งครับว่ามีคนมักคนชอบนำบ่ครับ ผมว่าก็อาจจะมีคนมักนำก็ได้ครับ ต้องย้ำพี่น้องก่อนว่า ตัวเลขที่เอามานำเสนอให้พี่น้องนี่ก็คือแค่เป็นแนวทางนะครับผมก็พยายามสรรหา กับผู้ที่เพิ่นถูกบ่อยๆแล้วเพิ่นก็แม่นๆนะครับ บ่ว่าจากสายใดทางใด ก็คือถ้าเพิ่นบอกว่า เพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วก็แม่นจังซี่ผมก็เอามานำเสนอให้พี่น้องได้ครับ หวยทุกอย่างมีที่มาหมดครับมีตัวตนหมด ผมบ่ได้ตั้งขึ้นมาเองนะครับนี่คือ บางทีคนที่เพิ่นปล่อยให้เขาก็บ่ได้อยากออกกล้องครับ มันจำเป็นมันก็ต้องเอาแบบ เอาแต่ข้อมูลมาบอกกล่าวพี่น้องครับ ผมว่า มันบ่สำคัญตรงที่ ตรงนั้นนะครับผมว่าสำคัญตรงที่ว่าให้แล้วถูกหรือบ่ถูกแค่นั้นนะครับว่า ถ้าให้ถูกเนี่ยมาแต่ตัวเลขก็บ่เป็นหยังครับ อ้าวหวยก็ ตัวเลขก็ได้เห็นแล้วพี่น้อง เอามาเข้าที่ว่าผมจะถามเลยว่า ถามท่านผู้ชมที่เขามารับชมนะเพราะว่า มีอีกสายหนึ่งที่ผมรู้จักกับเพิ่นนะครับ เพิ่นถูก09คือกันครับ 1,000 บาทครับ บ่ฮู้ว่าได้เท่าใดผม บ่ต้องบอกนะครับท่านผู้ชมที่ เสี่ยงดวงกันก็น่าจะรู้อยู่ว่าได้เท่าใดครับ แต่ว่าเขาอั้นนะครับ แต่ว่าได้เท่าใดนะก็ท่านผู้ชมคงจะ เดาออกนะครับว่าได้เท่าใด เพิ่น ก็ได้คุยกับเพิ่นนะครับว่าผมเฮ็ดช่อง เกี่ยวกับให้แนวทางตัวเลข ให้พี่ให้น้องมานำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้รับชมแล้วก็เอาไปลองผู้ใดมักผู้ใดชอบก็เอาไปเสี่ยงดวงกัน เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาจังซี่ เพิ่นถูกหวย เพิ่นจะให้ผมลอตเตอรี่มา2ใบครับ เดี๋ยวเพิ่นจะให้ผมมา เพื่อจะเอามาให้พี่ให้น้องที่เขามารับชมช่องของผม เว้าซื่อว่าเพิ่นให้ผมเอามาแจกพี่แจกน้อง2ใบชุด2ใบ ผมก็บ่รู้ว่ามันแจกได้หรือเปล่านะ ที่ผมก็บ่เคยนะครับ ถ้าว่าได้หรือบ่ได้ถ้าได้ผมก็จะแจกถ้าบ่ได้ก็ ลองผู้ใดที่เคยรู้นะครับท่านผู้ชมหรือว่า ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่า เขาแจกได้บ่หรือว่าเขาจังไหนครับ ถ้าว่าแจกได้ผมจะเอามาแจกให้พี่ให้น้องครับ ชุด12 ล้านนะครับ ตอนนี้เพิ่นรับปากแล้วว่าเพิ่นจะให้มา2ใบ ผมจะแจกจังไดหรือว่ามันแจกได้บ่ได้ก็ ผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมเลยครับ ถ้าได้ผมจะเอามาแจกให้เพราะว่า บอกง่ายๆถ้ามีสปอนเซอร์แล้ว มีสปอนเซอร์ที่จะมาให้แจก เพิ่นก็อยากให้ช่องผมเติบโตคือช่องอื่นๆเขาครับ เพื่อความที่ว่าเพิ่นถูกหวยหลาย แล้วหวยของเพิ่นเนี่ยผมก็จะมาปล่อยให้พี่ให้น้องคือกันเอาไว้ คลิปมือใดที่เพิ่นให้ลอตเตอรี่มาแล้วผมจะเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเลย แล้วก็ผมสิ ถ้ามันแจกได้นะผมจะแจกให้เลย ผมบ่เก็บไว้หวย2ใบเนี่ยเพิ่นรับปากแล้วว่าเพิ่นจะให้นะ ก็ สุดท้ายก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับกดไลค์ครับ กดนิ้วโป้งนะครับที่เขาเป็นรูปนิ้วโป้งกดเข้าไปเลยครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งครับเพื่อจะได้ มีคนเห็นช่องของผมหลายๆครับ จะได้เติบโตจะได้มีกำลังใจ ในการที่ หาแนวทางมาให้พี่ให้น้องนะครับ ก็อย่าลืมครับ ผู้ใดมีความรู้เกี่ยวกับตัวนี้ครับ แจกได้หรือบ่ได้คอมเมนต์มาบอกผมนะครับถ้าแจกได้ผมแจกแน่นอนในงวดนี้ครับเพราะว่าเพิ่นรับปากแล้วว่าเพิ่นจะให้มา2ใบ12ล้านนะครับชุดหนึ่ง แต่ว่าตัวเลขเนี่ยผมก็ยังบ่ทันเห็นแต่เพิ่นรับปากแล้ว ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ให้พี่ให้น้องเป็นแนวทางแค่นี่แหละครับ2ตัว2หาง ตามที่เห็นนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ